นาย UNEED ภูมิใจเสนอ The Walking Dead Dead City ซีซั่นที่ 2 ภาคแยกของ The Walking Dead เรื่องราวของแม็กกี้และนีแกน ที่ต่างต้องเผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้ จากเมืองที่ไม่เคยหลับไหล กลายเป็นเมืองที่ตายลงไป อย่างน่าสะพรึงกลัว และเท่านั้นยังไม่พอ ภายในสถานที่แห่งนี้ มันก็ยังมีกลุ่มมนุษย์ที่สุดแสนอันตรายที่คอยออกตามไล่ล่าพวกเขา จนกว่าจะมีใครตายกันไปข้างหนึ่ง ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่กลุ่มของเพอร์ลี่และผู้ที่รอดชีวิตทุกคน ต่างก็เรือแตก และลอยคอมาจนถึงเกาะแมนฮัตตัน ซึ่งทันทีที่แม็กกี้เธอก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างในสิ่งที่ลูกชายของเธอทำทันใดนั้นทางด้านเฮอร์เชลเขาก็เดินเข้ามาพร้อมพูดบอกกับแม็กกี้ไป ว่าผมก็ขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ผมได้ทำลงไปก่อนหน้านี้ และผมก็ดีใจที่ตอนนี้แม่กับทุกคนก็ยังปลอดภัยสำหรับสิ่งที่ผมนั้นก็ได้ทำผิดพลาดไป เรื่องราวในซีรีส์มันจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 3 ตัดภาพมาที่อดีต ตอนที่เฮอร์เชลเขาก็ถูกดราม่าจับมาขังไว้ที่ด้านในคุก ภายในห้องเล็กๆก่อนที่ตอนนั้นพวกเขาก็จะพยายามพูดคุยเจรจาแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่เพอร์ลี่กับแม็กกี้ก็กำลังพาทุกคนที่รอดชีวิตต่างค่อยๆเดินเข้าป่า เพื่อหลบซ่อนตัวจากพวกโคแอดทันใดนั่นเองมันก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งโผล่ออกมาก่อนที่กัดคอทางด้านผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ด้านในกลุ่ม พอเห็นแบบนี้จึงทำให้เฮอร์เชลเขาก็ตัดสินใจที่ใช้มีดทำการฆ่าปิดจ็อบซอมบี้ก่อนที่เพอร์ลี่จะทำการฆ่าปิดจ็อบเธอตามซอมบี้ตัวนั้นไป แต่มันก็ดูเหมือนกับว่าภายในป่าลึกมันก็จะมีใครบางคนพยายามเฝ้ามองพวกเขาอยู่ที่ด้านใน และหลังที่กลุ่มของแม็กกี้ค่อยๆเดินเข้ามาในดงป่าทึบทันใดนั้นเองมันก็มีตัวอะไรบางอย่างที่คอยลากจัดการพวกเขาจนหายไปทีละคนทีละคน และทันทีพวกซอมบี้โผล่ออกมาคราวนี้ล่ะแต่ละคนต่างก็รีบวิ่งหนีไปคนละทิศละทาง และพอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีเฮอร์เชลเขาก็ได้พบกับสาวปริศนาคนหนึ่งที่โผล่ออกมาช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ แต่นั่นมันก็ทำให้เขาก็เลยต้องพลัดหลงกับแม็กกี้และก็จินนี่ ส่วนตอนนี้หลังจากที่โคแอดก็พานีแกนออกมาจากตึกที่ดราม่าอยู่ ก่อนที่โคแอดก็จะชวนเขานั่งกินอาหารมื้อเย็นพร้อมกับไวน์ขาวที่กลางถนน ก่อนที่วันทั้งคู่จะพูดคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องการล่าทุกคนที่เหลือที่พลัดหลงเข้ามาที่เกาะแห่งนี้ ส่วนทางด้านแม็กกี้หลังจากที่พวกเขาก็เจอผู้รอดชีวิตที่เหลือ แต่ทว่าทางด้านเฮอร์เชลลูกชายของเธอนั้นเขาก็กลับหายไป แถมพวกฝูงซอมบี้เหมือนก็ยังตามไล่หลังพวกเขามาแบบติดๆจึงทำให้เธอกับทุกคนที่เหลือก็เลยไม่มีทางเลือกเลยต้องรีบเข้ามาหลบภายในคาเฟ่แอนด์เดอะเลคก่อนที่พวกเขาก็ได้พบกับกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ด้านในนี้ซึ่งผู้นำของที่นี่เธอก็พูดบอกกับแม็กกี้ไปว่าพวกคุณก็กำลังดึงดูดความสนใจจากทั้งพวกซอมบี้และก็พวกของนักล่าก่อนที่ผู้นำคนนี้เธอจะพูดบอกกับเพอร์ลี่ต่อว่าการที่พวกซอมบี้ทำการล้อมรอบสวนของเธอเอาไว้มันก็ถือว่าเป็นการดีเพราะมันจะได้ไม่มีมนุษย์หน้าไหนกล้าเข้ามาวุ่นวายกับพวกเราเพราะพวกซอมบี้นั้น มันก็ไม่ต่างกับเพื่อนบ้านของพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่เพราะสักวันหนึ่งพวกเราก็อาจจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มซอมบี้ที่ด้านนอกและหลังจากที่แม็กกี้เธอก็ตัดสินใจที่กลับออกไปหาเฮอร์เชลซึ่งในช่วงเวลานี้จึงทำให้เฮอร์เชลเขาก็เลยย้อนนึกถึงอดีตตอนที่พูดคุยกับดาม่าและหลังที่โคแอดเขาก็สั่งให้นีแกนกับเวเลนออกมาตามล่าหาพวกที่รอดชีวิตทุกคนจากเรือลำนั้น และหลังจากที่นีแกนเขาก็รู้ว่าเวเลนก็น่าจะเป็นภัยและก็ปากโป้งเขาก็เลยตัดสินใจที่ปล่อยให้พี่เบิ้มคนนี้ถูกไอ้พวกซอมบี้ภายในอุโมงค์นั้นลุมถึงและหลังที่เฮอร์เชลเขาก็ได้เจอกับเด็กสาวที่เพิ่งช่วยชีวิตของเขาจากที่ด้านในป่า แต่ด้วยความซวย เธอก็กลับถูกเวเลนที่ตอนนี้ก็ยังไม่กลายร่างเป็นซอมบี้ใช้อาวุธแทงเธอเข้าที่ขาจนเธอนั้นก็ได้รับบาดเจ็บก่อนที่นีแกนเขาก็จะโผล่เข้ามาพร้อมกับช่วยชีวิตของพวกเขาทั้งคู่เอาไว้ได้ทันเวลาพร้อมกับทำการฆ่าปิดจ็อบทางด้านเวเลนอีกครั้ง และพอเฮอร์เชลเขาเห็นหน้านีแกน เขาก็เลยไม่รอช้าก่อนที่ใช้ปืนที่อยู่ในกระเป๋าทำการเล็งยิงใส่นีแกนไปหนึ่งนัดด้วยความโกรธแค้นและพอเขาหันหน้ากลับมาดูอีกทีเขาก็พบว่าทางด้านนีแกนเขาก็ไม่อยู่ซะแล้วก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่อดีตซึ่งหลังจากที่ดราม่าเธอก็กะจะให้เฮอร์เชลได้เห็นอะไรบางอย่างผ่านมุมมองที่เธอเห็นไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่เมืองเมืองนี้มีหรือว่าข้าวของทุกอย่างที่เธอพยายามสร้างขึ้นก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่แม็กกี้หลังจากที่เธอก็ได้เจอกับเฮอร์เชลแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าอาการและบาดแผลที่ขาของหญิงสาวที่ช่วยชีวิตเฮอร์เชลเอาไว้ตอนนี้มันก็จะแย่ลงอย่างรวดเร็ว และพอเธอสิ้นใจจึงทำให้ผู้นำของเธอก็ทำการควักหัวใจของหญิงสาวคนนี้ออกมาก่อนที่จะเอาหัวใจของเธอนั้นเอามาให้อาหารกับพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านนอกกินซึ่งนั่นมันเป็นเหตุผลที่ทำให้ซอมบี้ส่วนใหญ่ที่อยู่ภายในรอบๆสวนแห่งนี้พวกมันจึงมีรูตรงกลางบริเวณหน้าอกก่อนที่แม็กกี้เธอจะยืนมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ด้วยความเวทนากับโลกที่กำลังเป็นอยู่และตอนที่ 3 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่ 4 ตัดภาพมาที่กลุ่มของโคแอดก็มีแกนที่เช้านี้พวกเขากับดาม่าก็ทำการจับตัวเบนจามินจากนิวบาบิโลนเพื่อเดินทางมาหากลุ่มของบูเกลซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าพวกเขาทั้งสองกลุ่มต่างก็กำลังจะกลายมาเป็นพันธมิตรใหม่โดยการให้เบนจามินนั้นทำการจดเรื่องราวทุกรายละเอียดเกี่ยวกับการพูดคุยในครั้งนี้ก่อนในจังหวะเดียวกันนี้เองทางด้านโคแอดเขาก็จะเดินเข้ามาพร้อมกับพูดคุยบางอย่างกับทางด้านบูเกล ส่วนตอนนี้พอทางด้านแม็กกี้กับเพอร์ลี่ก็ได้รู้ข้อมูลบางอย่างจากปากของทางด้านเฮอร์เชลจึงทำให้เช้านี้พวกทั้งสามต่างก็เลยพยายามออกมาสืบข้อมูลต่อโดยการคิดที่กลับเข้าไปที่ด้านในเมืองส่วนทางด้านบูเกล หลังที่เขาก็พาแขกทุกคนให้มานั่งดูคอกเหล็กที่เขาเตรียมเอาไว้สำหรับการประลองซอมบี้ซึ่งในขณะที่ทุกคนก็กำลังนั่งเพลินๆทางด้านพ่อครัวบูเกลนั้นเขาก็เอาเมนูพิเศษที่มันก็เป็นหนูย่างอบซอสเอามาเสิร์ฟให้กับแขกทุกคนกินและตอนนี้แม็กกี้กับเพอร์ลี่ก็เดินทางมาจนถึงจุดที่นีแกนอยู่แต่ดูว่าพวกเขาก็ดันสังเกตเห็นบางอย่างว่ามันก็มีกลุ่มคนที่กำลังยืนเฝ้ารถที่อยู่ด้านนอกจึงทำให้แม็กกี้นั้นก็เลยสงสัยว่าที่ด้านในรถสีดำคันนี้มันต้องมีอะไรอยู่กันแน่ส่วนด้านนาเวสหลังที่เธอก็รู้ว่าจินนี่เธอก็แอบพกปืนไว้ที่ด้านในกระเป๋าเธอก็เลยหยิบมันออกมาก่อนที่เอามันมาถอดเช็ดทำความสะอาดพร้อมกับวางคืนทางด้านจินนี่ไปและก็พูดบอกกับจินนี่ต่อว่าทุกอย่างที่เธอทำมันก็จะมีผลตามมาเสมอ ก่อนที่นาเวสเธอจะพูดบอกต่ออีกว่าการที่เธอกลับมาที่นี่นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอก็ต้องการฆ่าและล้างแค้นให้กับพ่อของเธอ ซึ่งชายคนนั้นเขาก็คือนีแกนใช่หรือเปล่าก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่บูเกล หลังที่เขาให้ทุกคนทำการดูโชว์เสร็จเขาก็พูดต่อปากรับคำของดาม่าว่าเขานั้นก็ดีใจและก็ยินดีที่รับใช้กับเธอ และกลายเป็นพันธมิตรใหม่ และก็ทำการจัดการกับใครก็ตามที่คิดที่บุกรุกเข้าไปที่ด้านในเกาะแห่งนี้ก่อนที่ทำการพูดยื่นข้อเสนอบางอย่างพูดบอกกับดาม่าไปว่าพวกเราก็จะมาสร้างสถานที่ที่เป็นโรงงานผลิตมีเทนแห่งที่2ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ในที่ที่ฉันอยู่พอได้ยินแบบนั้นจึงทำให้โคแอดเขาก็เลยเดือดดาลหัวเสียก่อนที่ทุบโต๊ะเสียงดังพร้อมพูดบอกกับบูเกลไปว่าคนอย่างพวกแกนั้นก็ไม่มีสิทธิ์ที่ร้องขออะไรจากพวกเราทั้งสิ้นก่อนที่ด้านโคแอดเขาก็เลยลุกขึ้นมาพร้อมพูดบอกกับบูเกลไป ว่าซอมบี้ของนายที่มันก็เป็นแชมเปี้ยนที่นายชอบท้าแข่งกับกลุ่มอื่นไปเรื่อยเพื่อทำการเดิมพันพร้อมกับยึดทุกอย่างตามที่นายนั้นอยากจะได้ซึ่งฉันก็รู้ความลับบางอย่างมาว่านายก็ต้องเล่นสกปรกโดยการฉีดสารกระตุ้นบางอย่างให้กับซอมบี้แชมเปี้ยนที่นายมีก่อนที่โคแอดจะพูดคุยกับบูเกลต่ออีกว่าถ้าหากพวกคริสโตสกับพวกคนอื่นๆรู้เข้าว่านายนั้นก็ขี้โกงแถมยังยึดทุกอย่างที่พวกเขาเคยมีมาเป็นของตัวเองพวกเขาคงไม่ยอมอยู่เฉยเป็นแน่ก่อนที่โคแอดจะพูดบอกต่อว่าถ้าหากนายยอมรับข้อเสนอของฉันและเลิกคิดเรื่องโรงงานมีเทนซะทุกอย่างที่ฉันคิดหรือฉันพูดมันก็จะถูกเก็บเอาไว้เพราะพวกเราทุกคนต่างก็คือพันธมิตรและพอนีแกนเห็นว่าทางด้านบูเกลเขาก็เริ่มไม่พอใจแล้วเขาก็เลยพูดเสนอไอเดียอะไรบางอย่างพูดบอกกับบูเกลไปว่างั้นเดี๋ยวฉันจะทำการแข่งขันแล้ววางเดิมพันกับนายอีกรอบหนึ่งซึ่งถ้าหากแชมเปี้ยนของนายชนะแล้วล่ะก็ฉันก็จะให้มีเทนนายไปแต่ถ้าหากนายแพ้นายก็แค่มาเป็นพันธมิตรกับพวกเรามันก็ง่ายๆแค่นี้ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่แม็กกี้ซึ่งหลังที่พวกเธอก็นั่งรอกลุ่มของนีแกนออกมาจากที่ด้านในตึกเธอก็เดินเข้ามาพูดคุยกับเฮอร์เชล พร้อมกับพูดถามอะไรบางอย่างกับลูกชายของเธอไปก่อนที่พวกเขาก็จะเห็นว่าที่ด้านในรถสีดำคันนี้มันก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งที่นีแกนก็กำลังพามันเดินเข้าไปที่ด้านในตึกจึงทำให้พวกเขาก็เลยตัดสินใจที่แอบเข้าไปที่ด้านใน และหลังที่นีแกนก็พาซอมบี้ตัวนี้เข้ามาพบกับบูเกลซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าขนาดไซส์ซอมบี้ของนีแกนนั้นมันก็จะตัวเล็กพริกขี้หนูกว่าทางด้านบูเกลมากก่อนที่บูเกลก็จะพานีแกนให้มาเลือกอาวุธพร้อมกับชุดเกราะที่ทำการใส่กับซอมบี้ของเขาแต่ทันใดนั้นจู่ๆมันก็เกิดเรื่องบางอย่างขึ้นเพราะรูปวาดที่บูเกลก็ห่วงนักห่วงหนาจู่ๆมันก็เกิดไฟไหม้ก่อนที่ในจังหวะเดียวกันนี้เองนีแกนเขาก็ได้ยินเสียงผิวปากที่มันก็ดังลอยมาแบบเบาๆจนเขาก็รู้ทันทีว่ามันก็กำลังมีใครบางคนที่กำลังเรียกหาเขาอยู่และหลังจากที่เขาก็ได้เจอกับแม็กกี้ นีแกนก็พูดบอกกับแม็กกี้ไปว่าการที่เขาอยู่ที่นี่เขาก็ไม่ได้เต็มใจและในจังหวะเดียวกันนี้เองทางฝั่งของเฮอร์เชลเขาก็ได้ปะหน้ากับทางด้านดราม่าและหลังจากที่การแข่งขันนี้มันก็กลับมาเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งและหลังจากที่ซอมบี้ทั้งสองตัวต่างก็บู๊ต่อสู้กันภายในคอกเหล็ก และพอนีแกนเห็นว่าบูเกลมันก็คิดไม่ซื่อจึงทำให้เขาก็เลยตัดสินใจที่จะกระโดดลงมาเข้ามาที่ด้านในสังเวียนของพวกซอมบี้แต่ทว่านีแกนเขาก็ดันเห็นอะไรบางอย่างก่อนที่ตัดสินใจทำให้ซอมบี้ของบูเกลนั้นเอาชนะซอมบี้ของเขาและหลังจากที่เกมจบลงนีแกนเขาก็พูดกระซิบพูดบอกอะไรบางอย่างกับบูเกลไป ซึ่งนั่นมันจะทำให้บูเกลนั้นก็เลยพูดบอกหลังจบการแข่งขันประลองซอมบี้ว่าถึงแม้เขาจะสามารถเอาชนะในครั้งนี้ได้แต่เขาก็ขอเข้าร่วมพันธมิตรโดยไม่ขอทำโรงงานมีเทนแห่งที่2ตามที่ได้พูดเอาไว้ก่อนหน้านี้และขอยอมรับเข้าร่วมพันธมิตรกับทางด้านดราม่าโดยไม่มีเงื่อนไข พอได้ยินแบบนี้จึงทำให้ดราม่ากับโคแอดพวกเขาต่างก็สงสัย ในสิ่งที่นีแกนก็กระซิบบอกที่ข้างหูของบูเกลซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่านีแกนเขาก็รู้ความลับอะไรบางอย่างเข้าตอนที่เขาก็กระโจนเข้าไปที่ด้านในกรงเหล็กเพราะแท้จริงแล้วซอมบี้แชมเปี้ยนที่อยู่ภายใต้หน้ากากเหล็กของบูเกลนั้นมันก็ไม่ใช่ซอมบี้แต่เป็นคนที่บูเกลเขาก็เลี้ยงดูปูเสือไว้เป็นอย่างดีและในเมื่อความลับแตกจึงทำให้บูเกลเขาก็เลยต้องยอมรับทุกเงื่อนไขแทนที่ถูกนีแกนนั้นเปิดโปงก่อนที่เขาตัดสินใจฆ่าปิดจ็อบชายคนนี้จนตายไปในที่สุดและตอนที่ 4 ของ The Walking Dead Dead City ซีซั่นที่ 2 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้เลยล่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ